มาดูกันที่บรรยากาศวันเชงเม้งนะคะซึ่งมีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะที่อยู่ในพื้นที่ราชบุรีและจากต่างพื้นที่นะคะเดินทางมายังสุสานเพื่อนำเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆมากราบไหว้บรรพบุรุษตามประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีนที่ปฏิบัติกันมาอย่างช้านานค่ะ บรรยากาศในช่วงเทศกาลวันเชงเม้งที่บริเวณสุสานจีนมูลนิธิประชานุกูลราชบุรีนะคะมีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่และจากพื้นที่ต่างๆนะคะเดินทางมายังสุสานฮวงซุยโดยนำเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆมากราบไหว้บรรพบุรุษตามประเพณีของชาวจีนที่ปฏิบัติสืบต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันทั้งนี้ค่ะยังพบว่ามีหลุมฝังศพที่บริเวณสุสานแห่งนี้ที่ถูกทิ้งร้างโดยไม่มีลูกหลานมากราบไหว้หรือทำความสะอาดเป็นจำนวนมากนะคะสำหรับวันเชงเม้งนะคะกำหนดขึ้นในเดือนห้าตามปฏิทินจีนซึ่งจะอยู่ในช่วงประมาณต้นเดือนเมษายนของทุกปีก่อนวันพิธีจะมีการทำความสะอาดหลุมฝังศพของบรรพบุรุษและในพิธีจะมีการเซ่นไหว้โดยมีอาหารคาวหวานผลไม้และเผากระดาษเงินกระดาษทองที่บริเวณหน้าหลุมฝังศพเพื่อส่งสิ่งต่างๆไปยังบรรพบุรุษให้ได้นำไปใช้และมีการจุดประทัดขับไล่สิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เข้าใกล้รบกวนบรรพบุรุษรวมทั้งเป็นการบอกกล่าวให้กับบรรพบุรุษได้รับทราบว่าลูกหลานยังคงระลึกถึงคุณงามความดีของบรรพบุรุษและเป็นการส่งอาหารให้ทุกปีเพื่อมิให้อดอยากเมื่อไปอยู่อีกภพภูมิหนึ่งซึ่งในช่วงเทศกาลเชงเม้งนี้นะคะคนจีนส่วนใหญ่ก็จะหยุดงานมาร่วมพิธีกันทั้งครอบครัวพร้อมทั้งญาติญาติและถือว่าเป็นวันรวมญาติของชาวจีนก็เป็นได้ค่ะจึงเป็นเทศกาลประจำปีในการบูชาบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วของชาวจีนที่ปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
สร้างบูรณะปรับปรุงศาลแป๊ะกงนะครับปีนี้ ทางครับก็ได้รับความศรัทธาจากพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาเซ่นไหว้แป๊ะกงและมา ยานันนะครับร่วมทำบุญบริจาคหีบศพสองชุดใหญ่ หนึ่งพัน บาท ขออนุโมทนาในกุศลจิตนะครับสำหรับจิรัตน์สัตยกุลพร้อมครอบครัวนะครับ ท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ใหม่นะครับมาจากภูเก็ตมาจากเชียงใหม่